สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปที่สองเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาที เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูบริเวณรอบบ้านกันนะครับ ว่า รอบบ้านของผมเป็นยังไงบ้างวันนี้ จะเห็นว่ามีรอยขุดดินออกนะครับ แต่ตัวบ้านผมยังน้ำไม่ท่วมนะครับ เราเดินดูรอบบ้านกัน นะครับ นี่คือรอบบ้านของผมนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ้านข้างเคียงกันเป็นยังไงบ้าง ว่าเป็นไงครับ จะเห็นว่าน้ำเข้ามา เต็มบ้านหมดแล้ว เพราะว่าเขาไม่ได้เฝ้าบ้านกันนะครับ นี่คือหนึ่งบ้านข้างๆกัน ดูอีกบ้านหนึ่งนะครับ ซอกนี้ นี่คือบ้านพี่โก้ครับ พี่โก้และ พี่หมวย แม่น้องหมิงนะครับ ข้างบ้าน นี่คือซอกหลังบ้านเราดูกัน เห็นไหมครับผมได้ขุดดินออกไป เดี๋ยวเราเดินลัดบ้านไปดูอีกฟากหนึ่งของบ้านนะครับ ภายในบ้านยังแห้งแกะอยู่ นี่คือหลังบ้านนะครับ นี่คือนี่คือตำแหน่งของตู้เย็นเก่าครับ อืม นี่คือหน้าบ้านผมได้เอาดินเหนียวมาป้องไว้ กลางคืนบางทีนอนหลับเพลินน้ำไหลขึ้นนะครับ เลยชะลอน้ำให้เข้าบ้าน นี่คือหลังบ้านนะครับ นะฮะ เห็นว่าน้ำเริ่มเข้ามาแล้ว หลังจากได้กู้ไปประมาณ ตอนสองโมงครึ่งนะครับ นี่เก้าโมงสี่สิบเก้านาทีน้ำได้เหลือเอ่อขึ้นมาละ หลังจากลองผิดลองถูกมา สองวันนะครับ น้ำจะไหลขึ้นประมาณ สามชั่วโมงถึงหลังบ้าน เพราะฉะนั้นผมใช้เจ้าโบ้ในการกู้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง นี่คือหลังบ้าน น้ำเริ่มเอ่อเข้ามาแล้ว จะเห็นบ้านนะครับ ส่วนรอบบ้านข้างบ้านบ้านนั้นเรียบร้อยหมดแล้วทุกบ้านนะครับ นี่มาดูบ้านข้างนี้กัน อ่าฮะ งงหัวไปดู จะเห็นน้ำนะครับ น้ำเต็มบ้านเลย เนี่ย ถ้าไม่กู้ไว้คือจะมีสภาพนี้ครับ แล้วก็จะเข้าครัวไปเลย เพราะว่าครัวมันเตี้ยกว่า หลังบ้านนะครับ นะครับสภาพบ้าน นี่ผมได้ล้างไปบางส่วนแล้ว อีกหน่อยก็จะ สะอาด สู้ถึงวันยี่แปด ยี่เก้า สามสิบ อีกสามวัน ให้ผ่านพ้นไป เดี๋ยวก็จะกลับทำงานเหมือนเดิมแล้วครับ โอเค จบคลิป แค่นี้นะครับ